สวัสดีครับ ผมชื่อปาง เป็นหมอแคนอยู่ศาลเจ้าพ่อพญาแล อาชีพที่ผมเฮ็ดได้เห็นความสุข ร่วมกับความเชื่อและความศรัทธา บวกกับความเชื่อในเรื่องราวของโชคลาภ มีหนุ่มสาวหลายคู่มากราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล และขอพรให้ความรักสมหวัง จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ก็คนเขามีความรัก เขาพากันเฮ็ดหยังก็มีความสุขไปเบิดล่ะครับ แต่ผมนี่ติบ่มีแววที่สิมีความรักเลย ทั้งทั้งที่ผมเป็นคนขยันเฮ็ดการเฮ็ดงาน เหล้าก็บ่กิน ยาก็บ่สูบ หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้
ดิวสิบห้าเพื่อน
เฮ้ยสิบห้าเพื่อน
ไปอย่างวะ
ใครโชคดีเสี่ยงได้ใบที่สิบห้าจงเชื่อว่าเนื้อความตามแถลง
บอแมนบักดิว
เอ้าเนี่ยเพื่อนนี่เลขสิบห้า
บอแมนกูเสี่ยงไปซื้อเลขเนี่ย
ก็สิ่งที่หนูบอกกูจะแรกวะ
เออซื้อเลขสิบห้างวดนี่ไง
โอ้ผมก็รู้แล้วเพื่อน
โอ้ยเลขดัง
น้องครับ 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 น้องลืมกระเป๋าตังค์ครับ น้อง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 ครับ
แม่นหยังอีก อ๋อ เอากระเป๋ามาคืนจะได้ค่าตอบแทนติ
บ่แม่นครับบ่แม่นเอ่อเจ้าใส่เกิบผมมาครับ ขอโทษครับ เอ่อผมบ่เคยเห็นผู้ใดฮ้องไห้มาไหว้เจ้าพ่อพญาแลจักเที่ย
เฮาก็แค่อยากมากราบเจ้าพ่อ มาอธิษฐานกับเจ้าพ่อเพื่อเตือนสติเจ้าของว่าสิบ่กลับไปฮ้องไห้กับผู้ชายคนนี้อีกแล้ว
เอานี่ อาหารปลากับเกิบ ให้อาหารปลาซะ เผื่ออิหยังมันสิดีขึ้น
ค่าอาหารปลาจักบาท
บ่เป็นหยังดอก มื้อใดเจ้ารู้สึกดีเจ้าจั่งเอามาให้ก็ได้
เอาซั่นติ เออเธอซื้อหยังอ่ะ
ชื่อป้างครับ
เฮาโมเมเด้อเฮารู้จักกันแล้วมื้ออื่นเฮาพ้อกันเนาะ
ในที่สุดก็มีผู้สาวเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจผมเต้นรัวรัวแบบบ่เป็นจังหวะ มันมาแบบที่บ่ให้ผมตั้งตัวเลยครับ มาแบบพายุเฮอริเคน นี่บ่ครับเขาเอิ้นว่าความรัก
ปัง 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 โอ้หนักไปหนาได้หมอนี่เออเอาใส่กับมือต่อเลย ปัง ปัง ปัง
ตบหน้าเราดูเพื่อน
เอ้า เป็นบ้าบ่ อยู่ซื่อบ่ให้กูตบหน้า บ่มักความรุนแรง
กูผ่านได้เลยเพื่อน
แม่ค้าแม่ค้าตำบักหุ่งครกหนึ่งเด้อ
จ้า
บ่เผ็ดดอก
จ้า
บักป้ามันปากแตกคือสิกินเผ็ดบ่ได้ดอก
เอาปิ้งไก่นำบ่
ครับ ใส่แจมด้วยไหมคะ
จ้า
ป้างมาโดนละติ ป่ะไปกันได้ยัง
แล้วเราจิไปไสล่ะ
เออนะเดี๋ยวพาไปว่าแต่ป้างมีรถบ่
มีอยู่ แต่
แม่ค่ะเอาตำบักหุ่งครกนึงเอาบ่เผ็ดเด้อ
เผ็ดเนาะ
จ้า ป้างสิหยังป้างก็สั่งเลยเด้อ
บ่เป็นหยังเรากินหยังก็ได้
กินหยังก็ได้นี่ กินขี้ก็ได้แม่นบ่เฮาหยอกเล่นซื่อๆ
ที่หมู่เมชวนเรามานี่ หมู่เมชวนเราแบบเล่นเล่นแม่นบ่ เราเป็นผู้ชายเราคิดจริงจังเดะนี่
ป้างนี่ก็เว้าตรงดีเนาะ อันที่จริงอะเฮาเพิ่งเลิกกับผู้บ่าวมาเฮาก็เลยอยากหาคนที่จริงใจกับเฮาและฮักเฮาอีหลี
แสดงว่าหมู่เมอยากคบกับคนบ่หล่อแม่นบ่
มันก็มีส่วน คันคบคนหล่อแล้วเสียใจ สู้คบคนบ่หล่อบ่ดีกว่าติ
แล้วหมู่เมรู้ได้จั่งใดว่าเราสิบ่เฮ็ดให้หมู่เมเสียใจ
โมเมก็บ่รู้ดอกโมเมรู้แต่ว่าป้างอะเป็นคนดี
แม่ค่ะตำบักหุ่งโคกหนึ่ง
เอาเผ็ดปะจ้า
เผ็ดๆเลยจ้า เผ็ดตายบ่เรื่อง
ไปไปนั่งก่อน
เอาโมเม มาติเมื่อใดนี่
เอ้า มาทรงไหนก็ได้มากับคนขับรถ
อันนี้หมู่สนิทคนใหม่ของเรา
โหเจอคนขับรถหรือคนสวนนะ เอ๊ะ
ป้างบ่ต้องสนใจหมู่เราดอกเด้อ หมู่เรายังบ่ทันรู้จักป้างดี
บ่เป็นหยังดอกโมเม
จ้าได้แล้ว
เอาก็แถมมันจะใส่ดีไหมค่ะ
โอ้ยสิมาแถมจังเดี๋ยวเจ้าฉันก็ยังได้ใส่แอนคนละเคิง
โอ๊ยแม่ค่ะขี้งก
โอ้ยข้าอยากกันได้หม่ำคือว่าเอาเราชนะมา
เร็วเร็ว
อันป้าง พอดีเราต้องกลับแล้วอ่ะเรามีธุระเดี๋ยวพ่อเรามารับ เอาไว้มื้อหน้าเรามากินนำกันใหม่เนาะ ลุกไหม
ปาดเพื่อนตัวเพชรยังมาวะเสน่ห์แรงแท้
เอาละบัดนี้ป้างตรงปังกับสารข้างมาเขาว่า
จักวะเราก็บ่รู้คือกันวะเพื่อน
คุณครับ ผมขอคุยอะไรกับพวกคุณหน่อยครับ
ผมเนี่ยครับ
ป้างเพื่อนมีไงกูซอย บอกกูเลย
ไปสั่นเดี๋ยวเอาไปขอแขนกันเด้อ
เรื่องอะไรเพื่อน
บอกไปนะ
นี่เพื่อน
ผมขออนุญาตพูดกับพี่ตรงๆนะครับ ผมคือแฟนเก่าโมเม ที่ผ่านมาผมทำให้โมเมเสียใจจนทำให้โมเมต้องบอกเลิก แต่ผมก็หาทุกวิถีทางที่จะขอคืนดีกับโมเม แต่ก็ไม่มีทางดีขึ้นเลย จนวันนี้ผมมาเห็นโมเมอยู่กับพี่
โมเมเคยบอกเราว่าโมเมอยากเจอคนที่ดี แล้วบ่เฮ็ดให้โมเมเสียใจ
ใช่ครับ ที่ผ่านมามันทำให้ผมรู้ว่าโมเมคือผู้หญิงคนสุดท้ายและคนเดียวที่ทำให้ผมมีความสุข
แล้วโตมาบอกเราเฮ็ดหยังล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะมาบอกพี่ทำไม มันไม่ยุติธรรมเลย มันไม่ยุติธรรมระหว่างพี่กับโมเม เลยขอให้พี่ดูแลโมเมดีๆแล้วกันนะครับ
ความฮักห้ามกันบ่ได้ สุดแต่ใจ ของผู้ใดสิไปมักกัน อ้ายคือคนที่มักเจ้าแต่เขาคือคนที่เจ้าฝัน คนมักกัน มันบ่แค่ ผู้สาวเขา บ่แม่นของเฮา อย่าไปมักเจ้าผู้สาวเขาเฮามักกันบ่ได้ แต่ผู้สาวเขาคือเจ้าคนนี้คนที่เฮามักจนบัดหัวใจ บอกเจ้าของจังใดหัวใจมันบ่ฟัง โอ้ โอ้ แต่ผู้สาวเขาคือเจ้าคนนี้คนที่เฮามักจนบัดหัวใจ บอกเจ้าของจังใดหัวใจมันบ่ฟัง หันมามองอ้ายนั้นเป็น
มื้อนี้เป็นหยังน้อคือเฮ็ดหน้าตาบ่หล่อมาแท้
โมเม
ผู้สาวเขา
เรามีเรื่องสิเว้านำ
เรื่องอิหยัง
เราว่า ความรักของเรามันไปกันบ่ได้ดอก ความรักของเรามันบ่แม่นเทพนิยายเดะ โมเมอยู่กับเรา ชีวิตโมเมแฮ่งสิต่ำลง โมเมอาจสิเจอคนที่ดีกว่าเราก็ได้
ป้างคือว่าจั่งซี้ ป้างบ่ต่างกันจากผู้ชายผู้อื่นดอก ซี
โมเมฟังซีอธิบายก่อน โมเม ซีขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ซีรู้แล้วว่าโมเมคือผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับซี ซีขอเป็นคนสุดท้ายของโมเมอีกครั้งได้ไหม
แล้วซีจะยืนอีกนานไหม เขาอยากกินไอติมเย็นๆ
ความรักครั้งนี้ ถึงมันสิเป็นความรักแบบสั้นสั้น ถึงผมสิบ่สมหวัง แต่มันก็เป็นความรักที่สอนให้ผมรู้จักความรักอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าการได้รักไผคนใดคนหนึ่ง โดยที่เราบ่หวังหยังตอบแทน มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งล่ะครับ
ไม่เป็นกลาง ใครทำให้ขัดข้องจิตคิดว่า นิ่งดีกว่าต่อวาจาที่ว่า
อีกแล้วติ
น้องครับ น้องครับ น้องครับ
สาวเขา บ่แม่นของเฮา อย่าไปมักเจ้าผู้สาวเขาเฮามักบ่ได้ แต่ผู้สาวเขาคือเจ้าคนนี้ คนที่เฮามักจนบัดหัวใจ บอกเจ้าของจังใดหัวใจมันบ่ฟัง